แบรนด์นิสิตนะคะถือว่าเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์แรกค่ะที่ได้นำเอาเกลือหิมาลายันหรือว่าเกลือชมพูที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุถึง 84 ชนิดเลย มาเป็นส่วนผสมในสบู่ค่ะ แล้วก็ยังมีสารจากธรรมชาติที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวหนังเนี่ยที่ตายแล้วให้หลุดลอกออกอย่างอ่อนโยน นอกจากจะทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจดแล้ว เขายังคงรักษาสมดุลให้ผิวมีความนุ่มชุ่มชื้น ช่วยฟื้นฟูเกราะป้องกันผิว แล้วก็ลดการอักเสบของผิวหน้าได้ค่ะ ถ้าได้ใช้แล้วนะคะ รับรองว่าผิวเนี่ยไม่แห้งเอียดอย่างแน่นอน เพราะว่าเขาเนี่ยมีสารสกัดนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นมาให้แบบจัดเต็มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน rose hip น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น น้ำมันจมูกข้าว แล้วก็ไนอาซินาไมด์ด้วย ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นการเกิดเซรามายด์ก็จะทำให้ผิวของเราแข็งแรง แล้วก็ลดการส่งเม็ดสีเมลานินค่ะ จะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำให้แลดูจางลงได้ และยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยทำให้ริ้วรอยเนี่ยดูจางลงอีกด้วยค่ะสบู่นิสิตนะคะมีกลิ่นหอมสดชื่นค่ะ สกัดมาจากดอกไม้ธรรมชาติของฝรั่งเศสเนี่ยถึง 6 ชนิดเลยทีเดียว เวลาใช้แล้วนะคะ เราจะรู้สึกเหมือนเราทำสปาอยู่เลยค่ะ และวิธีใช้เนี่ยก็ง่ายด้วย เพราะว่าเขาจะมีถุงตะข่ายมาให้ค่ะ แล้วก็นำสบู่เนี่ยใส่ลงไปในตะข่าย แล้วก็ตีเข้ากับน้ำให้เกิดฟอง ซึ่งฟองเขาเนี่ยนะคะ จะมีความละเอียดแล้วก็ละมุนนุ่มมากๆ แล้วก็สามารถที่จะนำมาล้างหน้าทำความสะอาดได้เลยค่ะ ก็จะช่วยลดความแห้งตึงได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ สบู่นิสิตนะคะ ราคาก้อนละไม่ถึงหลักร้อย แต่ว่าเทียบเท่ากับเซรั่มราคาแบบว่าแพงๆเลยทีเดียว แล้ววันนี้นะคะ เราก็มีโปรโมชั่นใหม่มาฝากกันด้วย สบู่นิสิต 4 ก้อน แถม 4 ก้อน รวมแล้วได้ไปถึง 8 ก้อนค่ะ ในราคาเพียงแค่ 690 บาทเท่านั้น และยังมีจำหน่ายที่ CJ และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศในราคาก้อนละ 89 บาทด้วยค่ะ